ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ และทั้งหมดนี้คือความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครอยากบอกรักคุณใจแทบขาดแต่ไม่กล้า เอ้ย น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมาก ใครอยากบอกรักคุณแต่ยังไม่กล้า ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห Temperance เป็นช่วงจัดสมดุลชีวิต เออ จัด balance ชีวิต ผมว่าคุณสุขสบายดีในระดับหนึ่งเลยตอนนี้นะ อาจจะไม่อยากยุ่งใครมากมายด้วย อยากจะใช้ชีวิตสงบๆนะครับ แล้วก็ โอ้ ชัดๆ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลย เด็กถือดาบ Page of Swords พูดไปไม่ทันขาดคำว่าคุณไม่อยากยุ่งกับใคร ไม่อยากให้ใครมายุ่ง อยากใช้ชีวิตสงบสงบอ่า ไม่เป็นไรนะครับ คุณสามารถทำได้เลยนะ เลือกเกี่ยวข้องกับผู้คนเท่าที่จำเป็นนะ ปกป้องตัวเอง ปกป้องอาณาเขตของตัวเองไว้ รักษาความเป็นส่วนตัวไว้แล้วจะดีช่วงนี้ อืม ใครอยากบอกรักคุณใจแทบขาดแต่ไม่กล้า โอ้โห หกเหรียญ Six of Pentacles สายบุญมาแน่นอน ไม่คุณก็เขาหรือทั้งสองฝั่งสองฝ่ายมีโอกาสรู้จักกันมาจากการทำบุญงานบุญงานกุศลต่างๆนะครับ คนคนนี้ โอ้ห้าไม้เท้า Five of Wands คุณมีเสน่ห์นะเนี่ย ดูมีคนอยากจะเข้าหาคุณเยอะแยะเลยนะ กรณีที่หนึ่งนะ คนอยากจะเข้าหาคุณเยอะแยะเลย หรือสองคุณเจอปัญหาผู้คนมากคนมากความแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาขยายความกันนะครับ เออโอ้หนึ่งเหรียญสบายใจได้ Ace of Pentacles ต่อให้สังคมของคุณผู้คนจะวุ่นวายสักหน่อย แต่การเงินคุณจะดีและมีโชคลาภด้วยนะ หรือทำนายในแง่ความสัมพันธ์ก็คือคุณจะเจอความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้เช่นกัน พวกที่วุ่นวายก็ปล่อยเขาไม่ต้องไปยุ่ง อ่า Strength <laughs> ดีงาม เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับ ความหมายที่หนึ่ง ความหมายที่สองคือจะเจอกัลยาณมิตรที่น่ารักมากๆเลยนะ เขาจะใจดีกับคุณมากๆเลยนะครับ ตีความได้สองความหมายดังกล่าวแล้วก็สามดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวสามดาบนะครับ เขาเป็นฝั่งเขาที่อยากบอกรักคุณใจแทบขาดแต่ยังไม่กล้า จึงเกิดอาการสามดาบขึ้นมา เหมือนกับแอบปวดใจ เห็นคุณอยู่ใกล้ๆ แต่ทำอะไรไม่ได้อะไรแบบนี้ เออ โอ้ชัดๆเลย The High Priestess คุณมีเสน่ห์มากๆในสายตาเขา เขาอยากมาเข้าประชิดคุณจะแย่แล้ว แต่ทำไม่ได้ไม่กล้าอะไรแบบนี้ เอ้ย ขัดใจแทน โอ้โหอัศวินไม้เท้า Knight of Wands ผมว่าเขากำลังรวบรวมความกล้าอยู่ แล้วก็ คนนี้เกี่ยวข้องกันมาจากการทำบุญหรือสายงานดังกล่าวนะครับอืมแล้วก็ สิบดาบ Ten of Swords ไม่ต้องกลัวสิบดาบสิบดาบนี่ชัดเจนว่าเป็นพลังงานฝั่งเขาเขายังคงมีความเครียดความกังวลในใจอยู่นะครับใครที่อยากบอกรักคุณใจแทบขาดแต่ไม่กล้าชัดเจนเลยว่าเป็นคนที่หนึ่งนะเกี่ยวข้องกันในสายงานเป็นเพื่อนร่วมงานโดยตรงก็ได้หรือถ้าคุณไม่ได้ทำงานแบบว่าที่มีองค์กรมีทีมงานอะไรถ้าคุณทำงานอิสระหรือค้าขายเป็นไปได้ว่าคนนี้คือคนที่เกี่ยวข้องกับคุณด้านธุรกิจคู่ค้าลูกค้าหุ้นส่วนใดๆก็แล้วแต่หรือแม้แต่คนที่เคยช่วยคุณเคยเป็นที่ปรึกษาคุณแบบนี้คุยกันแทบทุกวันปรึกษาได้ทุกเรื่องอะไรแบบนี้โดดเด่นมากคนนี้เขาชอบคุณรักคุณแต่ยังไม่กล้าบอกคุณเพราะเป็นไปได้ว่าคุณจะมีความเป็นพี่น้องกันค่อนข้างสูงนะครับคุณอาจจะเปิดตัวหรือว่าเริ่มคบหากันแบบความเป็นพี่น้องตกลงกันไว้แล้วว่าเราจะไม่มีอะไรเกินเลยนะแบบนี้เออเคารพกันเหมือนพี่น้องอะไรแบบนี้เป็นไปได้ว่าคุณยังคงยึดมั่นเรื่องนี้อยู่คุณเป็นคนที่มีความตั้งใจดีมีจิตใจดีแต่ก็โลกส่วนตัวสูงพอสมควรซึ่งไม่ใช่สิ่งผิดนะครับสามารถทำได้คนเราสามารถมีโลกส่วนตัวได้สามารถมีอาณาเขตของตัวเองปกป้องตัวเองได้ปฏิเสธคนบ้างอะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปรับปากใครเลี่ยงได้ก็เลี่ยงบ้างเพราะว่าไม่งั้นมันจะวุ่นวายผมเชื่อว่าคุณค่อนข้างอยู่ในสถานการณ์ที่มากคนมากความมีคนแวดล้อมเยอะรู้จักคนเยอะแต่เพื่อนสนิทจริงๆน้อยมีเพื่อนน้อยแต่คนรู้จักเยอะไม่งงนะคนรู้จักเยอะแต่เพื่อนที่รู้ใจจริงๆอ่ะน้อยเพราะฉะนั้นเอาจริงๆถ้าคุณหลีกเลี่ยงหรือห่างจากกลุ่มคนพวกนี้ได้ชีวิตคุณจะสงบสุขมากขึ้นนะการ balance ชีวิตคุณการจัดสมดุลชีวิตจะง่ายขึ้นถ้าคุณปฏิเสธคนเป็นแล้วก็ถอยห่างออกมาจากความวุ่นวายบางอย่างเพราะกิจกรรมกิจการบางอย่างมันเกิดจากความวุ่นวายที่คุณไม่ได้ก่อ การที่ผู้คนวุ่นวายชงเช้งชงเช้งกันแล้วคุณอาจจะติดร่างแหไปด้วยหรือก่อให้เกิดความรำคาญมาถึงคุณแบบนี้นะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับปัญหาบางอย่างคุณไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเอาตัวเองออกมาให้ห่างๆใครจะทะเลาะกับใครใครจะมีปัญหากับใครปล่อยเขานะย้ำเลยว่ามากคนมากความอะไรที่ธุระไม่ใช่ถอยห่างออกมาเลยแล้วชีวิตคุณจะเข้าที่เข้าทางได้สมดุลที่ดีได้ balance ที่ดีมีความสุขความสงบความสบายดังหวังเลยนะครับแล้วก็ช่วงเวลานี้นะต้องบอกตามตรงตามหน้าไพ่เลยว่ายิ่งคุณสบายใจเท่าไหร่คุณยิ่งมีโชคดีมากเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นโชคดีด้านการเงินตรงๆตามความหนึ่งเหรียญแบบนี้เหรียญเริ่มเทิมจากฟากฟ้านะราวฟ้าประทานโชคดีราวฟ้าประทานในด้านการเงินชีวิตคุณจะสุขสบายบางทีโชคลาภก็อาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของเงินทองเงินก้อนอะไรแต่จะเป็นความโชคดีในสิ่งต่างๆหวังอะไรอยากได้อะไรจะได้ตามนั้นนึกอยากกินอะไรได้กินนึกอยากทำอะไรได้ทำนึกอยากไปไหนได้ไปนึกถึงใครคนนั้นจะมาหาอะไรแบบนี้นะครับเป็นโชคลาภจากฟากฟ้าได้เลยแล้วใครที่ว่าอยากบอกรักคุณใจจะขาดใจแทบขาดแต่ไม่กล้าก็เป็นบุคคลดังกล่าวนะเกี่ยวข้องกันด้านการงานแน่ๆและอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยมีโอกาสที่เขากับคุณจะเคยทำบุญร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญภายในองค์กรหรือทำบุญบ้านหรือแม้แต่เป็นงานบุญงานสังสรรค์งานมงคลใดๆที่เคยมีการทำบุญร่วมกันตักบาตรร่วมขันอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่ร่วมกองบุญเดียวกันตามความเชื่อนะบางทีอาจจะมีวัดใดหรือว่าสถานปฏิบัติธรรมใดๆหรือองค์กรใดก็แล้วแต่แม้แต่โรงพยาบาลที่เขารับบริจาคอยู่นะครับช่วยเหลือผู้ป่วยช่วยเหลือผู้ยากไร้อะไรแบบนี้คุณกับเขาอาจจะเคยมีโอกาสทำบุญร่วมกันไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่คนคนนี้เกี่ยวข้องกับคุณเพราะแรงบุญโดยแท้เรียกว่ามาดีมามาเกี่ยวข้องในชีวิตแล้วจะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าแน่นอนคนนี้จะไม่ทำให้คุณเสียหายไม่ทำให้คุณเสียใจเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้เขายังชอบคุณอยู่เงียบๆอยากบอกรักคุณแต่ไม่กล้าเขากำลังลังเลอยู่ว่าจะเข้าหาคุณดีไหมมันมีความคิดความกังวลหลายอย่างบางทีเขามองว่าคุณเลิศเลอ perfect มากอย่างคุณคงมีแฟนแล้วมั้งน่าจะมีคู่แล้วมั้งหรือคนจีบเยอะอะไรแบบนี้บางทีมีคนวุ่นวายรอบตัวคุณมากมายเขาก็อาจจะมองว่าคนเหล่านี้มาจีบคุณหรือเปล่าประมาณนี้นะครับในสายตาเขาภาพลักษณ์ของคุณคุณมีเสน่ห์มากเขามองว่าคุณเกินเอื้อมโอเคชอบก็ชอบอยู่รักก็รักอยู่อยากบอกรักแต่ไม่กล้าเพราะเขามองว่าคุณมีเสน่ห์เกินเอื้อมเหลือเกินแต่ที่แน่ๆคือคนคนนี้ไม่มีพิษมีภัยถ้าวันใดวันหนึ่งนะสนิทกันมากขึ้นเนี่ยเขาจะทำให้ชีวิตคุณสุขสบายได้หรือแม้แต่เข้ามาเป็นโชคดีของกันและกันหรือทำนายอีกอย่างว่าเมื่อเขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้วอยู่ๆเรื่องยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายดวงมันจะดีขึ้นนะคนเราบทจะดวงดีอะไรที่เคยยากมันจะง่ายโดยอัตโนมัติคุณลองไปสังเกตดูนะครับทบทวนดีๆหลายเรื่องที่เคยยากมันง่ายขึ้นเพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังเข้ามาใกล้ชิดคุณไม่เต็มที่ไม่เต็มตัวสักเท่าไหร่หมายความว่าอาจจะรู้จักกันแล้วเจอกันบ้างมองกันอยู่ห่างๆเขารักคุณอยู่ในใจเงียบๆไอ้สิบดาบนี่คุณไม่ต้องกลัวผมมองว่าเป็นพลังงานฝั่งเขาเป็นความอัดอั้นของเขาเองที่เขาอยากจะระบายออกมาเป็นความกังวลว่าคุณจะถูกใครจีบไปไหมจะมีใครจีบคุณตัดหน้าไหมคุณจะโดนใครแย่งไปไหมอะไรแบบนี้คุณไม่ต้องกังวลแทนเขาใช้ชีวิตตามปกติถ้าเขารักคุณจริงเขาชอบคุณจริงเดี๋ยวเขาจะหาทางเข้ามาหาคุณเองคนคนนี้ดูทรงแล้วจริงจังจริงใจมาแน่แต่จะมาช้ามาเร็วขึ้นอยู่กับวาสนาแต่ละท่านนะครับและดังกล่าวไปแล้วว่าเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์เกินต้านนะครับอย่างแรกคือเขาไม่กล้าเข้าหาคุณเขารู้สึกว่าคุณเกินเอื้อมแต่อีกมุมหนึ่งเขาก็เถียงกับตัวเองอยู่ว่าถ้าไม่เอื้อมจะได้ไหมล่ะอ่าคนคนนี้ใจถึงพอสมควรเขากำลังตีกับตัวเองกำลังเถียงกับตัวเองอยู่นะครับใจหนึ่งก็คิดว่าจะเอื้อมคุณไม่ถึงแต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าถ้าไม่เอื้อมแล้วมันจะได้ไหมเพราะฉะนั้นมีแนวโน้มที่ไม่ช้าไม่นานนี้เขาจะเข้าหาคุณนะครับเตรียมตัวไว้บ้างนะเอาเตรียมเรียกว่าเตรียมต้อนรับเขาอะเพราะคนนี้มาดีแน่นอนเขาเข้ามาในชีวิตคุณเมื่อไหร่สนิทกันเมื่อไหร่โชคดีเมื่อนั้นอ้าวทำนายให้แบบนี้ตามหน้าไพ่เลยนะครับคนลักษณะดังกล่าวที่อยากบอกรักคุณใจแทบขาดแต่ยังไม่กล้าแล้วถ้าจะดูลักษณะเพิ่มเติมบุคลิกลักษณะภายนอกนะคนนี้รูปร่างหน้าตาค่อนข้างตรงสเปคคุณเลยแต่บางทีอาจจะดูเหมือนอไม่ค่อยสุงสิงใครพูดน้อยแต่ถ้าสนิทด้วยเมื่อไหร่แล้วก็พูดไม่หยุดคนนี้รับประกันได้เลยคุณลองสังเกตดูนะครับถ้าไม่สนิทกันจะพูดน้อยแต่ถ้าสนิทกันเมื่อไหร่จะคุยเจ้ยแจ้วไม่หยุดเลยแล้วก็ นะลักษณะภายนอกจะค่อนข้างตรงสเปคคุณดังกล่าวและถ้าจะดูถึงราศีเกิดธาตุกำเนิดก็โดดเด่นมาเลยนะครับธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้และโดดเด่นที่ราศีสิงห์เด่นมากนะครับแต่เรื่องราศีธาตุกำเนิดพวกนี้เป็นดูตามหลักสากลไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะไม่ต้องไปล็อกสเปคไม่ต้องไปยึดติดอะไรมากมายดูเป็นข้อมูลประกอบเท่านั้นพอนะครับคนคนนี้กำลังตกหลุมรักคุณอย่างมากอยากบอกรักคุณใจแทบขาดแต่ไม่กล้าเขากำลังรวบรวมความกล้าอยู่มีโอกาสจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นเร็วๆนี้ดวงดีแล้วรับไว้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกมีคำแนะนำเพิ่มเติมใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห The Lovers เอ้ยมีลุ้นมีลุ้นไม่ธรรมดาแม้ตอนนี้เขาจะอยากบอกรักคุณใจแทบขาดแต่ยังไม่กล้าแต่ผมว่าเขาจะรวบรวมความกล้ามาจนได้และมีแนวโน้มได้คบหากันด้วยนะอ้าว The Lovers เนี่ยคือการเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปหรือแม้แต่เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตาท่านหนุนนำคุณทั้งคู่อยู่ด้วยบุญบารมีที่คุณมีสะสมมาด้วยกันนะครับผมว่ามีโอกาสได้คบหากันนะครับอย่างน้อยที่สุดคือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและอย่างมากคือพัฒนาเป็นคู่รักได้โอเคดวงดีแล้วรับไว้นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ